Mindset และสิ่งที่ควรรู้เวลาเล่นบาดัง
No one can escape my iron fists.
สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเล่นบาดัง นั่นก็คือการทำความเข้าใจเกี่ยวกับ passive ทุกๆการโจมตีสี่เทื่อของ Basic Attack บาดังจะโดดใส่เข้าศัตรูและเฮ็ดให้ศัตรูสะงักแป๊บหนึ่งกรณีศัตรูอยู่ใกล้กำแพงจะเฮ็ดให้ศัตรู stun ติดกำแพง ศูนย์จุดหก วิ ซึ่ง passive ของบาดังสามารถเก็บ stack มาจากสกิลหนึ่งได้เช่นกัน และไอเทม Trinity Build ยังสามารถสอดคล้องกับ stack passive ของบาดังได้พร้อม รูปแบบการใช้คอมโบสำหรับคอมโบที่ หนึ่ง จะเป็นการสแปมสกิลหนึ่งซึ่งคอมโบดังกล่าวจะเหมาะแก่การเอาไปใช้กับฮีโร่ที่บ่มีสกิลหนีหรือเคลื่อนที่ช้าคอมโบรูปแบบที่ สอง จะเป็นการนำ flicker เข้ามาใส่นำเพื่อให้สามารถเข้าไปหาศัตรูในระยะไกลได้ สิ่งที่บ่ควรเฮ็ดเวลาเล่นบาดัง หนึ่ง. บ่ควรใช้สกิลสองใส่ศัตรูจากทางด้านหลัง เพราะจะบ่สามารถขังและศัตรูจะหนีออกมาได้ สอง. กรณีที่เรากำลังจะหนีบ่ควรใช้สกิลสองเมื่อกรณีที่เราอยู่ติดตัวศัตรูเพราะมันจะเป็นการขังตัวเอง เดี๋ยวไปเบิ่งเทคนิคต่างๆในไฮไลท์ของบาดัง เทคนิคที่ หนึ่ง รู้จักมุมในการใช้สกิลสองเพื่อบ่ให้ศัตรูสามารถแล่นหนีออกจากวงได้ ไฮไลท์ต่อไปนี้จะเป็นการนำบาดังเข้าไปเล่นในตำแหน่ง roam เด้อทุกคน เทคนิคที่ สอง รู้และเข้าใจ passive สกิลซึ่งจะเป็นข้อดีในการใช้ถ่วงเวลาศัตรูให้ทีมเราเข้ามาเติมได้
Ela vira mortal de boca, partiu de da minha para. Ela vira mortal de boca, partiu de da minha para. De da minha para.
เทคนิคที่ สาม การใช้ flicker กับสกิลสองเพื่อลวงศัตรูในระยะไกล เทคนิคที่ สี่ การรู้จักกะช่วงระยะสกิล stun บาดังเป็นฮีโร่ที่มีช่วงระยะสกิล stun สั้น การรู้จักสแปมสกิลเข้าไปเป็นจังหวะจะเฮ็ดให้ ซี ซี ของบาดังเพิ่มระยะเวลาในการ stun โดนขึ้น และเป็นการขัดจังหวะหรือตัดสกิลหนีของศัตรูได้เป็นอย่างดี เทคนิคที่ ห้า การให้ความสำคัญหรือว่าการล็อกฮีโร่ตัวเฮ็ด damage ของทีมตรงกันข้าม ซึ่งมันจะเป็นการบังคับ fight และเฮ็ดให้ทีมตรงกันข้ามที่อยู่แนวหน้าต้องกลับมาช่วยตัวที่ถูกล็อก และบังคับการใช้ flicker ของทีมตรงกันข้ามไปในตัวนำ และเทคนิคที่ หก ใจเย็นและรู้จักจังหวะที่จะรอท่าขังสกิลสองใส่ศัตรูให้หลายที่สุดเท่าที่จะหลายตัวได้ คลิปเทคนิคการเล่นบาดัง roam ก็จะประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเกิดประโยชน์กับหมู่เพื่อนบ่น้อยก็หลาย ถ้าหมู่เพื่อนผู้ใดยังประสบปัญหากับการเล่นบาดังอยู่ แชร์คลิปนี้ไปให้กับเจ้าเบิ่ง เดี๋ยวฝากทุกคนเข้าไปกด subscribe บ้านแดงให้เด้อ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้อย่าลืม like แชร์ comment follow แล้วเจอกัน